สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ครับพี่น้อง เราเข้าสำนักงาน วันนี้นะครับ พักแรมวันสองวันนะครับ ไปเฮ็ดเวียกครับพี่น้อง โอ้หมาคิก โอ้มาขามหมดเลย คิกก็มาขามอยู่น้ำกันโอ้ เราจะถึงโดมแล้วนะครับพี่น้อง เดินทางมาเมื่อนี้สองร้อยแปดสิบกิโลครับ โอ้มาพี่บ่ายโมงพอดี เออมึงอย่ามาดบักบัง นี่ครับสนามกีฬา อ๋อมันพาบอกขายตรงไหนเด้งตรงเด้งตรงเด้งตรงเด้ง นี่เรามาถึงคันที่ เท่าไหร่นะครับ อันนี้เจ็ดหรือคันที่แปดประมาณนี้นะครับ อ้าพี่น้องแดดไหม รอฝนมาด้วยนะฮะไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนนะครับ อืม
ฝนเลย
สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็อยู่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ทั้งวงหนึ่งวงสองครับพี่น้อง เอา เอาต้องหาของเขาแล้ว เสียว่ารถมีคนใส่ดูด้วยครับว่าเนี่ย
อืม
รถไฟ อันน้ำมันเหลืออยู่เครื่องถังแต่มีคนใส่ ครับพี่น้องถึงสำนักงานแล้วครับโอ้รถอยู่ทุกคันนะครับ สำนักงานกันแล้วทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับ แล้วเราจะไปจอดไหนดีพี่น้อง วงหนึ่งมันมีงานวงสองมันมีงานไหมดิ
บ่มีงานยาวเลย
มันมีงานกับต่อดาบไฟโดมอีกแล้ว
หาปิดวง
ฮะ
หาปิดวง
เออเขาจะรถแห่เราออกต่อดาบไฟโดมอีกแล้ว
ตู้ดำไปเอาช่อง
นี่ช่องไหน
บ่บ่จอดรถจอดรถจอดนี่แหละบ่ต้องไปจอดน้ำหรอกจอดนี่แหละ ว่าพ่อโกรธจอดรถขวางหมู่ไหม
อืม
พ่อโกรธจอดรถขวางหมู่ไหม
ว่าไง
จอดเลยบ่เป็นหยัง
อาจจะไปต่อหุ่นยารถแห่ออก
อืม
เอา ไปน้องน้องหน้าหางเครื่องของก็ถึงเฮือนครับเขียขี้ตารวยๆอยู่กันครับ อืม ทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับวันนี้ โอ้รถเต็มมือมีหมองสิจอดได้พี่น้อง
รวยหาย
อืม
รวยหาย
ต้องเทปูนหน่อยหมดเลย เห็นปะ
อืม
ต้องเทปูนเพิ่มแล้ว
สมมติที่ปูนก็เฮ็ดงานบ่ได้แล้ว
อืม
มีหม้องจอดรถนะ
อืม เอามาเทปูนเอาหินมาลง
อืม
เห็นปะ
อืม
เอาหินมาลงให้มันแน่น พี่น้อง มาถึงแล้วนะครับ พาพี่น้องไป
ไปขับรถตู้ดำวะ
ฮะ
มันไปขับรถตู้ดำออกมาวะ
อ่าเดี๋ยวพี่น้อง
ขานั่นไป
โอ๊ยก็ห้อยไว้ก็จบเลยจะอะไรเยอะแยะ
โอ้ยอย่าเพิ่งมีแต่ขี้ตาเพิ่น
แม่นแบนหมดแล้วติ พี่น้อง ปิดสวิตช์ลงบ่สุดเอา บาโดม อยู่หรือไม่ ครับพี่น้องโอ้ โอ้ที่เขาวิ่งก้อนมูเนาะนี่เนาะ เห็นปะ
นะ
ที่เขาวิ่งก้อนมูเนาะ
เอารถจอดพุ่นดิ
ฮะ อะไร
แล้วรถเจ้าจอดไหน
นี่เลยขางรถเจ้านี่แหละ
อ๋อ เขาวินก่อนเอ้าเจ้าก็รู้อยู่ด้วย
เออไปจอดเบิ้งรถเสียบอลอยู่พุ่น
เป็นยังไงเลย
สายพานขาดอีกบัดนี้มามาจอดปั๊มปตทอีกกันบ่เขาจะปั๊มพ่ออีกว่า
เออ
ปั๊มยังว่าแป๊บคาดหัวมันเอา อย่าได้เอาโอ้ยสนุก เมียกวนเอาสนุกขอเล่นอ้อมไปพูดพูดเล่นอ้อมไป เล่นเขามา อันนี้ให้เขา
เดี๋ยวนอนไปไหน
ไปสตึกพุ่นแล้ว
โอ้คนก็ไปแล้วคอยรู้จักอยู่มั้ย ข้อยก็แล่นมานี่แล้วมากับ
โอ้ มาคู่เมืองว่าเนี่ยดิ
แม่มาผู้เมืองมานี่แหละมาเลี้ยว เขามาหนองแหนเลยมานี่แหละหนองเขื่อนนี่แหละ
อืม
มาสองห้องมานี่ละ
เออขอเบิ่งแม่มสองร้อยแปดสิบโล สิบหายแล้วห้าสิบโลตัวนี้มา
บ่ห่างจากเส้นนี้ข่อยเบิ่งมาเท่านี้ยี่สิบแปดโล
แม่นบ่
แม่นยี่สิบแปดโลห่างจากเส้นนี้ ข่อยเลยเว้ากันนะบ่หน่อยว่าไปทางไหนดีเฮาลองไปดูทางมันก็แล่นได้อยู่เด้ทางมันสี่เลนตลอดเลยจากพุ่นมาหาพุทไธสง
อืม
จากไอ้บุรีรัมย์มาคูเมืองมาพุทไธสงสี่เลนตลอดแล้วเนาะ
อืมอืมมาหอบผลที่สงแล้วมันจะเรียนว่าน้องแหนเอาเห็นเอาเครื่องเห็นบ่
แม่นครับ
เขาว่าเลยข่อยบ่แล้วข่อยบ่ได้เอาไปมาข่อยเลยมาเขาหน้าเสียก
อืม
ออกมาหน้าเสียกออกมาหน้า
เจ้าไปถ้า
มาหน้าเสียกมาปอพันออกว่ากูลั่งนี่แหละ
มันเจ้าไปสตึกแล้ว เจ้าบ่ได้มามามาปีติ
บ่
แต่มามาปีมาแวงนั่งมานี่แหมบ่ง่ายกว่าติ
บ่ครับ
บ่ต้องไปร้อยเอ็ดเลยลัดมาแวงนั่งเลย
ว่าได้ออกจากสตึกมาบ่ออกตึกมาก็เลี้ยวซ้ายเด้
เออ
เลี้ยวซ้ายเลยดิ
เออ
เลี้ยวซ้ายเขาย่างศรีสุราษฎร์มันเด้ดิ
อืม
ออกย่างศรีสุราษฎร์มาหน้าเชือกเลยดิ มาหน้าเชือกหมองเขาเรียนผ่านหมองเขาไปลำยวนน่ะเออนั่นล่ะแบกกลับมานี่ออกมากูลั่งออกมานี่เลย
อืม
เอาพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า